เอามาเอามาเรื่องสุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับเรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าสลัดมันฝรั่งบด ตัวผู้เล่าเขาบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นคนประเภทที่มีเซนส์แต่ไม่เห็นผีคือเขาอ่ะจะแค่รู้สึกขนลุกทุกครั้งเลยนะเวลาอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ดีไม่ดีอยู่ใกล้ๆจนมันมีช่วงหนึ่งแล้วกันสมัยที่เขาเรียนมหาลัยเขาก็ได้ไปเจอไอ้อะไรที่ไม่ดีนั่นนะตามตัวเว้ยตามตามเขาอะจนหลอนเลยคือเขาไม่รู้นะว่าเขาไปเอาไอ้สิ่งนั้นอะมาจากไหนแต่พออยู่ที่บ้านนอกจากจะเจอปรากฏการณ์แปลกๆอันหนึ่งแล้วก็เจอในความฝันทุกคืนด้วยและลักษณะที่เจอมันพิลึกมากๆเว้ยสิ่งที่เขาเจอมันคือหลายๆส่วนของร่างกายของคนนะและแบบมากหน้าหลายตาทุกเพศทุกวัยด้วยมันถูกบีบอัดติดกันจนเหมือนสลัดมันฝรั่งบดนึกออกปะนึกภาพ mashed potato ปะ mashed potato ที่มีแบบมะเขือเทศมีพริกหยวกมีอะไรเงี้ยนะหัวขาแขนแบบทุกอย่างมันถูกบดรวมกันเป็น mashed potato อ่ะเป็นแบบสลัดมันบดอ่ะซึ่งมันเป็นความฝันที่เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเนี่ยเนี่ยคือความฝันอ่ะคือมัน surreal มากๆอ่ะแต่ว่าในความฝันนะนอกจากมัน surreal แล้วอ่ะเขาจะได้ยินเสียงมากมายเลยเว้ยแบบพูดแบบช่วยด้วยแบบโอ้แค้นจังเลยให้อภัยไม่ได้แบบเสียงว่าอ้าเสียงแบบคนโมโหแบบว่าเสียงแบบด่าทอมันเป็นเสียงของหลายๆคนเหมือนแย่งกันพูดแย่งกันโวยวายแย่งกันแล้วนึกออกไหม mashed potato มนุษย์หรือสลัดมันบดมนุษย์แม่งไม่ได้น่าดูอ่ะมันชวนอ้วกอ่ะมันทำให้เขาตื่นมาทุกครั้งเขาจะอ้วกเว้ยเออแล้วเขาฝันอย่างเงี้ยทุกคืนซึ่งแน่นอนพอมันทำให้เขาทุกครั้งที่เขาตื่นมาแล้วเขาอ้วกอ่ะมันทำให้สภาพร่างกายเขาย่ำแย่สภาพจิตใจก็ย่ำแย่ตามจนมันกลายเป็นว่าหนักถึงขั้นไปมหาลัยไม่ไหวเลยเว้ยแต่เรื่องแบบเรื่องแบบเนี้ยเรื่องว่ามึงฝันเจอสลัดมันบดมนุษย์อ่ะคือไม่รู้จะไปปรึกษาใครเว้ยมันเลยเริ่มถอดใจละก็คิดไว้ว่าจุดจบก็คงตายตายลำพังแบบตายในห้องตายแบบว่าอาจจะตายไปถึงขั้นเป็นส่วนหนึ่งของสลัดมันฝรั่งบดด้วยเลยก็ได้ถึงขั้นมีความคิดในหัวเลยนะว่าถ้าถูกเอาไปผสมในนั้นอย่างน้อยก็ไม่ต้องโดดเดี่ยวตอนตายวะอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นเองที่เขากำลังสิ้นหวังในชีวิตอะอยู่ดีๆเพื่อนสนิทคนหนึ่งแล้วกันที่แยกย้ายกันไปตั้งแต่จบม.ปลายอะก็โทรมาหาเว้ยแล้วก็พูดประมาณว่าไม่รู้คาใจอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็อยากโทรหาแต่ว่านอกจากโทรหาแล้วไม่พอนะเดี๋ยวกูจะไปค้างบ้านมึงด้วยเอออยู่บ้านนะอย่าไปไหนกูจะไปค้างบ้านมึงเอออยู่ดีเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่จบม.ปลายแยกย้ายกันไปโทรมาแบบนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยู่ดีก็อยากโทรหามึงและเดี๋ยวกูจะไปค้างบ้านมึงด้วยมึงห้ามออกไปไหนนะกูจะไปค้างบ้านมึงซึ่งเอาจริงตัวผู้เล่าอ่ะขี้เกียจรับแขกเว้ยแต่ด้วยความที่ตัวเองก็ไม่มีแรงสภาพจิตใจสภาพร่างกายไม่ดีพอจะไปมหาลัยอยู่แล้วก็เลยว่าอ่ะแล้วเลยตามเลยแล้วกันบวกกับไอ้เพื่อนคนเนี้ยเป็นเพื่อนประเภทที่ว่า ไม่ฟังใครอยู่แล้วคือต่อให้เพื่อนบอกว่ามึงอย่ามาก็จะมาก็คิดไปแล้วว่าจะมาก็คือจะมาสุดท้ายมันก็เลยมาค้างที่บ้านพอมันมาถึงที่บ้านมันก็ไม่ได้คุยเรื่องอะไรนะอยู่ดีๆก็แบบว่าอ่ะมึงนั่งมึงนั่งพักมึงนั่งพักเลยแล้วก็มาจัดห้องเก็บห้องให้เรียบร้อยเว้ยเออพอเก็บห้องเสร็จก็ไปนั่งเล่นเกมคนเดียวพอเล่นเกมเสร็จก็ไปเตรียมกับข้าวเตรียมข้าวเตรียมของกินให้ทำเผื่อสองคนด้วยทั้งมันแล้วก็ตัวผู้เล่าแล้วพอกินข้าวกินอะไรเสร็จไปเตรียมน้ำอุ่นให้อีกเหมือนกลายเป็นว่ามีเมียเออมีแม่บ้านมีอะไรมาช่วยดูแลให้อย่างนั้นพอแบบเหมือนมันมีคนมาดูแลมีเพื่อนอยู่ก็เริ่มสดใสเริ่มมี energy ก็เลยกงเหล้ากันสองคนจนกระทั่งตัวผู้เล่าเมาแล้วก็หลับไปด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์บวกกับความเหนื่อยล้าจากการที่มีแขกมาดูแลไม่ใช่ไม่ใช่ดูแลแขกนะแขกมาดูแลก็เลยหลับสนิทเว้ยหลับไม่รู้ตัวหลับลึกเลยแต่ไอ้ฝันมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเว้ยระหว่างที่กำลังไอ้สิ่งนั้นไอ้มันบดมนุษย์เนี่ยกำลังพูดโน่นพูดนี่โวยวายตามใจชอบเหมือนทุกครั้งเลยกำลังแบบว่าช่วยด้วยอ่าโกรธแค้นจังเลยอ่าแบบมั่วซั่วอยู่อยู่ดีในฝันครั้งนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่แปลกปลอมเข้ามาเว้ยคือไอ้เพื่อนคนนั้นอะแม่งโผล่เข้ามาในฝันด้วยแล้วเพื่อนคนนั้นก็มายืนอยู่ข้างๆไอ้มันบดมนุษย์อะตัวเขาที่กำลังอยู่ในฝันที่กำลังแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าไอ้เหี้ยฝันอีกแล้วว่ะหันไปเจอได้เพื่อนแบบเฮ้ยมึงมาไงเนี่ยเออแต่เพื่อนเขาก็ไม่ได้สนใจเขานะแต่กลับพูดว่าพวกมึงแม่งพร่ำอะไรกันวะน่ารำคาญว่ะแบบหันไปตวาดใส่ไอ้สลัดสลัดมนุษย์อะสลัดมันฝรั่งบดมนุษย์อะแล้วไอ้สลัดมันฝรั่งบดมนุษย์อะก็เสือกเงียบด้วยเหมือนโดนด่าแล้วหงอแล้วเพื่อนสนิทเขาคนนั้นอะไม่จบแค่ด่านะอยู่ดีก็คว้าหัวคนคนนึงขึ้นมาจากไอ้ไอ้สลัดมันฝรั่งบดมนุษย์อะดึงขึ้นมาแล้วก็เขวี้ยงใส่พื้นดังแผะเออแล้วก็เตะไอ้หน้านั้นที่ลงแผะพื้นแล้วเตะทิ้งไปเลยเว้ยแล้วก็ดึงอีกคนนึงขึ้นมาแล้วก็วางแล้วถามไหนมึงนั่งนี่มึงเครียดแค้นอะไรมึงพูดมาดิมึงมีอะไรที่ให้อภัยไม่ได้ไหนมึงพูดมาแล้วมึงจะให้กูกับเพื่อนกูทำอะไรไหนมึงพูดมึงจะให้ทำอะไรพวกกูไม่รู้จักพวกมึงด้วยซ้ำทำอะไรแทนได้วะมึงพูดดิฮะมึงพูดอะไรมึงพูดมึงพูดไปไล่ชี้หน้าด่าไอ้ไอ้มันบทมนุษย์แต่ละคนชี้หน้าด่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 าแล้วพอคนนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมไปดึงอีกคนหนึ่งมาอ่ะมึงต่อว่าไงเตะผูกมึงต่อว่าไงเตะปักถีบปะนงปุกปักจนทุกคนทุกเพศทุกวัยที่อยู่ในไอ้สลัดมันฝรั่งบทมนุษย์อะค่อยๆถูกแยกออกมาโดนด่าทีละคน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 สุดท้ายเอาจับมานั่งเรียงกันเว้ยแล้วเพื่อนมันก็ด่าต่อว่าพวกมึงนะเอาแต่พูดความคับแค้นใจของตัวเองแต่ไม่มีใครเคยพูดแล้วมึงแค้นใครแค้นอะไรหรือหมายความว่ายังไงคือถ้ากูสองคนเนี่ยกูกับเพื่อนกูเนี่ยเป็นคนรู้จักมึงมันว่าไปอย่างแต่เนี่ยพวกกูสองคนเป็นคนแปลกหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยมาขอให้พวกกูไปแก้แค้นมาขอให้พวกกูไปนั่นไปนี่มีข้อแลกเปลี่ยนไหมอ่ะเสียมารยาทไหมพวกมึงอ่ะคือรวมตัวกันแล้วยังไงเก่งเหรอไปยืนด่าผีด่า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 เว้ยพอด่าเสร็จจบปุ๊บแทนที่ไอ้ผีพวกนี้จะลุกฮือเลยนะแม่งค่อยๆสลาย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 หายไปเว้ยเออสุดท้ายก็จบด้วยคำว่าแต่ไหนแต่ไรคนธรรมดาอย่างพวกกูนะพวกกูเนี่ยไม่มีความสามารถจะไปชี้ทางสว่างพวกมึงอยู่แล้วเว้ยพวกมึงรู้อยู่แล้วว่าต้องไปไหนไปดิวัดโบสถ์รูปปั้นจิโซไปดิชิวไปไป เออแล้วผีทั้งหมดก็ฟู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 หายหมดเลยเว้ยเออแล้วพอเขาตื่นมาเขารู้สึกเหมือนเขาได้นอนเต็มอิ่มมากเลยตัวผู้เล่าแล้วเพื่อนสนิทเขาก็นั่งรออยู่แล้วแล้วก็ทักทายด้วยความประมาณว่าเออเหนื่อยมามากสินะแบบตอนนี้โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ด้วยแต่ตัวเขาที่ตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนที่มาทักทายด้วยคำว่าเหนื่อยมามากสินะพร้อมกับอาหารเช้าก็แบบอีหยังวะเฮียมันมันเกิดอะไรขึ้นนะกูวะแต่ความคาใจว่าไอ้มันบดอันนั้นอะคืออะไรอะก็เลยถามเพื่อนมาเว้ยเพื่อนตอบกลับมาแค่ว่ากูกูไม่รู้นะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงอะไรยังไงแต่คิดว่าน่าจะเป็นยานพาหนะสำหรับสี่สิบที่นั่งประสบอุบัติเหตุทำให้คนสามสิบเก้าคนซึมแล้วก็ไปพร้อมกันทีเดียวเลยสามสิบเก้าคนมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ว่าร่างกายทั้งหมดมันถูกบดอัดอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้อะไรเงี้ยก็แล้วก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วเหตุผลอะไรมึงถึงมาค้างบ้านกูวะไอ้เพื่อนเขาก็ตอบว่าไม่รู้ไม่มีหลักฐานอะไรแต่แค่รู้สึกว่าถ้ามาจะต้องได้ทำอะไรสักอย่างให้มึงเออเหมือนประมาณว่าเวลามึงไปเห็นบิงโกแผ่นหนึ่งอะแล้วมึงคิดว่าแผ่นเนี้ยน่าจะชนะแล้วมึงก็เลยซื้อมาแล้วมึงก็ชนะจริงๆอะไรประมาณเนี้ยคือพอเขาได้ยินเพื่อนเขาอธิบายเขาก็แบบว่าฮะอธิบายอะไรของมึงวะเออก็คืองงๆแบบเออเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยในเพื่อนมันบอกว่าอ่ะงั้นกูไปก่อนนะเจอกันมึงบายพอเพื่อนเขากลับไปคืนนั้นเขาก็ลองนอนด้วยความกล้าๆกลัวๆแต่เขาก็ไม่ฝันถึงไอ้มันฝรั่งบดมนุษย์นั่นอีกเลยเว้ยจนกระทั่งเรียนจบมหาลัยเออปัจจุบันเนี้ยนานๆทีก็ยังคงติดต่อกับไอ้ไอ้เพื่อนคนนี้อยู่นะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่จบไงล่ะช็อกดิประมาณนี้ครับประมาณนี้ค่ำคืนนี้เรื่องสุดท้าย